เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับและในคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับลิเลียนาอันดับ 1 ประเทศไทยนะครับชื่อว่า Candy Craze นะครับก็สำหรับตัวของลิเลียนานะครับเป็น mage ที่ติด meta ทุกซีซั่นนะครับเป็น mage ที่ยอดนิยมประจำ patch เลยนะทุกคนเชื่อว่ามีผู้คนเนี่ยสนใจกันเยอะมากๆนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนาะก็วันนี้จะมาดูการเดินเกมของลิเลียนาอันดับ1นะครับว่าเขามีเทคนิคการเดินเกมยังไงใน rank สูงๆนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่นลิเลียนาไปทั้งหมด 1,385 เกมอัตราชนะ 59.6% นะครับมาดูเซต rune item พลังแฝงของลิเลียนา top 1นะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงก็ใช้เป็น Desolate 10 เม็ดนะครับสีม่วงสปิริต10 เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Strength 10 เม็ดนะครับเป็น rune mage พื้นฐานทั่วไปนะครับพลังแฝงนะครับน้องเขาก็จะใช้เป็น Holy Thunder นะครับมาดูทางด้านไอเทมนะครับชิ้นแรกขึ้นเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับตามด้วย Boomstick มงกุฎเวท Diadem Apocalypse สมุดเวทเขียวแล้วก็ปิดท้ายด้วย Arctic Orb นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของลิเลียนาอันดับ1นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับมาครับมาดูลิเลียนาอันดับ 1 เดินเกมกันนะครับทุกคนในเกมนี้อยู่ใน rank ประมาณ Im 150 กว่าดาวเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเกมนี้เนี่ย ใกล้ top 50 หรือยังนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเซตไอเทมที่น้องเขาจะออกในเกมนี้นะครับไม่ได้ขึ้นตัดเลือดด้วยเนาะเป็นแบบ full damage ไปเลยนะครับ ลิเลียหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็น mage ที่ ติด meta ทุก patch นะครับไม่ว่าจะถูกปรับยังไงอะเนาะในการแข่งขันเราก็ยังเห็นลิเลียทุกซีซั่นนะครับ มือใหม่นะครับถ้าอยากฝึกลิเลียนะครับดูคลิปนี้แล้วเอาไปเล่นตามได้เลยนะครับเป็นการเดินเกมใน rank ที่ค่อนข้างสูงนะครับ150 กว่าดาวนี้ก็ ใกล้กอแล้วไหมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่แน่ใจว่าอันดับปัจจุบันเนี่ย rank กอมัน top 50 มันกี่ดาวนะครับ เริ่มเกมมานะครับก็เคลียร์ wave เสร็จนะครับมาเอาปูใช่ไหม เอาปูแล้วก็มาคุม L ขวานะครับแต่ดูเหมือนด้านล่างลิกเตอร์จะโดน หมิงไปไล่ด้วยนะ อ๋อเป็นหมิง roam นะครับ ต้นเกมก็ยังไม่ได้ไปเลนไหนเนาะแค่มาคุมขวาแล้วก็รอเคลียร์ wave 2นะครับ ก็น่าจะ รอรองเท้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ขึ้นเป็น รองเท้าเจาะเวทนะครับ เหมือนอิกกี้เขาจะเอียงขึ้นบนด้วยนะ แต่น้องเขาก็มาคุม L ซ้ายนะครับ ก็ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับแล้วก็ช่วยกันดันเมนต์เนาะว่า patch นี้เนี่ยอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็จะมีสลับตัว meta บ้าง ตัวนอก meta บ้างเนาะ เผื่อแบบ แต่ละคนก็สนใจฮีโร่ไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้เคลียร์แล้วมาดักสูงเลยเนี่ย มาดักพุ่มแดงนะครับ อาจจะได้ kill หรือเปล่านะครับช็อตนี้ ข่วนไป ข่วนแล้วก็ poke ออกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ข่วนแล้วก็ dash ออก poke ก่อนค่อยข่วน ก็ damage ต้นเกมยังไม่ค่อยแรงนะทุกคน เพราะว่าลิเลียเนี่ยมันเป็น mage late game นะครับ ต้องใช้ของด้วยเนาะ ช็อตนี้โหเอาสุดเลยนะครับ แลกป้อมไปเนาะ ได้โกเวล่ากับอิกกี้นะครับ ว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะทุกคน ตายไปนะครับ เพื่อนก็ไปเอา object มังกรให้เนาะ แต่หมิงเนี่ย ไปแช่เลนกับคิวกอสเลยนะครับ เหมือนจะเลี้ยงคิวกอสมากกว่าเนาะ อันนี้ก็ต้องโห นี่นะครับ อย่าปล่อยให้คิวกอสอยู่กับป้อมนานๆนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ไม่ถึง 4 นาทีนะครับ ป้อมก็จะแตกแล้ว หมิงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปอยู่กับ carry เนาะ เหมือนเอามา combo กับคิวกอสโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ combo นี้น่าสนใจนะ แต่แบบ carry ก็จะเหงาหน่อยนะทุกคน ต้นเกมก็ ยังทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะครับลิเลีย ก็ได้แต่แบบตอดไปก่อนนะ แล้วก็เข้าจังหวะที่คิดว่าฆ่าได้นะครับลิเลียก็เป็น mage 6 skill นะทุกคน ที่ต้องใช้ skill play ในการเล่นนะครับ ต้องใช้อย่างสูงเลยนะครับผม เพราะว่ามันเข้ามั่วไม่ได้นะ ต้องเข้าเป็นจังหวะนะครับ ตรงนี้เคลียร์ล่างเสร็จนะครับ ขึ้นมาช่วย ลงกับ carry เนาะ แต่ carry เขาก็ ตายไปแล้วนะครับ เป็น combo ครับทุกคน เอลสุอิกกี้นะครับ โกเวล่าป่าด้วยนะ โอ้โห แรงนี้ แบบว่าอยากเล่นอะไรก็เล่นนะ โดน nerf มาก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับโกเวล่า ทำเป็นเล่นนะทุกคน โกเวล่าป่าเนี่ยแรงมากๆนะครับ ฟาร์มไวด้วยนะทุกคน นะรูปเกมตอนนี้นะครับก็ เหมือนจะเสียเปรียบด้วยนะครับ ยังไม่ค่อยได้เปรียบเนาะ คือฝั่งนี้มันต้องรอของนะทุกคน ทั้งวิปด้วยแล้วก็ลิเลียนาด้วยนะครับ แต่ CC ก็โอเคแล้วนะครับ แค่รอ item เท่านั้น อันนี้น้องเขาก็กลับไปรีนะทุกคน ข้างล่าง คิวกอสค่า 2 แล้วทุกคน ไม่แน่ครับ late game นี่อาจจะเป็น boss map ได้นะคิวกอส พอฟาร์มก่อนนะครับ ยังทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผม อีกฝั่งนี้เขาจะ damage ต้นเยอะกว่าด้วยนะทุกคน เคลียร์ creep ในป้อมนะครับ โอ้โหด้านล่างรู้สึกจะนัวกันเยอะนะ มาแล้วครับ Boomstick นะครับชิ้นแรกนะครับ เนี่ยทุกคนดูจังหวะการเข้านะครับ poke แล้วก็เดินออกนะ ต้อง อาศัยจังหวะจริงๆนะครับเนี่ย poke เดินออกนะครับถ้าไม่ทันก็แปลงร่างหนี ในร่างจิ้งจอกเนี่ยลิเลียก็จะวิ่งไวขึ้นด้วยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่โอ้โหอันนี้ ป้อมล่างหายไปแล้วครับบาแลก5 นาที อันนี้โป๊ก2นะครับควรเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับจะควรแรงหน่อย อันตรายเนี่ย อีกฝั่งแม่งจะจบเลยทุกคน5 นาทีนะครับคิวกอสหมิงโอ้โห หวาดเสียวเหลือเกิน นี่ถ้าคิวกอสไม่ตายนี่เผลอๆ ไฟชนะอีกรอบแพ้ได้เลยนะครับ นี่ครับต้อง แก้เกมแล้วครับจังหวะนี้ อิกกี้เอลสูแม่งก็แรงด้วยทุกคนและช็อตนี้ครับเข้าไปข่วนนะครับ เนี่ยคือน้องเขาจะเข้าจังหวะที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าจะปิดได้นะครับแล้วเข้าไปข่วนเลย อิกกี้มันก็สวนไม่ได้แหละเนาะช็อตเมื่อกี้ ดูครับคิวกอสหิวไงอ้าวเริ่มทอน
An ally has been
สกอร์สูสีนะครับตรงนี้น่าจะได้ป้อมกลางนะครับ เดินโซนให้เพื่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับถ้าเราตีป้อมไม่แรงนะครับแล้วเรา skill แรงเนี่ยเราสามารถโซนให้ carry หรือว่าป่าก็ได้นะครับเดินสูงๆเลยนะอีกฝั่งเนี่ยจะกลัวเราแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาเคลียร์นะครับแล้วก็ได้ป้อมกลางไปอะเนาะน้องเขาว่าอะไรนะตัวทีมมันคืออะไรนะครับ แปลกแต่แรงนะครับ damage แรงมากนะครับ teamfight ถ้าไม่มีทอยอะเนาะต้นเกมพวกโกริล่าอิกกี้อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีหมิงด้วยนะครับ damage ต้นด้วยนะทุกคน แต่ถ้าไป late เนี่ยก็เริ่มจะแบบสู้ได้นะครับเริ่มฟื้นขึ้นเนาะ ขอแค่ประคองไว้นะครับ ประคองไว้มีของ เนี่ยฝั่งเราก็โป๊กเหมือนกันนะคู่กลาง กิลเดอร์กับลิเลียนะครับ มีโอกาสได้ poke 2ด้วยนะครับถ้ากิลเดอร์ทำจังหวะให้สวยๆเนาะ โหอันนี้ แรงมาก ข้างบนก็ คิวกอสหมิงเหมือนเดิมนะครับคือต้องลุมนะคู่นี้ถ้าคู่นี้ไม่ลุมนี่ตายนะครับ อ้าวกิลเดอร์ล่วงด้วยทุกคน ชิบหายแล้วไง <laughs> โลมตายนะครับ เจอ combo เอลซูอิกกี้ไปนะ ยืนยากเลย เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นเกมตามอ่ะเนาะสู้ยากนะทุกคน
花火と一緒で
ต้องแบบยื้อไม่ให้อีกฝั่งเนี่ยเขาจบได้ไวนะครับ แล้วช็อตนี้ โหวิฟฟิกยิงเลยอ่ะเนี่ย ค่อนข้างที่จะเอาเพย์นะครับกล้าเล่นจัดเลย
行くわよ、おちびちゃん。
เพื่อนก็ไป ตีมังกรนะครับ แล้วทางนี้มาดักแอลซ้ายนะครับคิวกอสไม่รู้ด้วยนะ
焼き鳥。
ปาบเขาให้ครับโป๊ก2แรงนะทุกคน นี่แค่ Boomstick ชิ้นเดียวนะครับ ยังไม่ได้มงกุฎเวท แล้วคิวกอสเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกเป็นทอยด้วยนะครับ ก็ขึ้นเป็น full damage เหมือนกัน ลิเลียก็ full damage มาดีวัดกันหน่อยนะครับ late game อย่าให้ได้ poke 2นะ บอกเลยก็ควรตัวแตกนะครับ สกอร์นำนะครับ แต่ว่าป้อมเนี่ยยังตามอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน object ยังคุมไม่ได้นะครับ
終身封印。
ด้านบนก็เป็นโกเวล่านาคอสนะครับจะเข้าไป solo queue โอ้โห ตายเลย แรงมากครับ ผมนึกว่านาคอสแบบจะเหลือเลือดปิ่มๆนิดนึงนะ เอาไว้ให้หนีแต่ ulti โกเวล่าลงหัวนี่ตายเลยนะครับครึ่งหลอด นี่ครับโกเวล่าป่า อันตรายนะครับ โอ้โห โดนบอลอิกกี้อีกนะครับ ครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับช็อตนี้ลิกเตอร์เข้าไปค้ำ3ตัวครับ โฟก2ยังไง ควรสวนไหม เรียบร้อยครับผมได้หมิงกับคิวกอสมานะครับ จะเอาต่อด้วย ได้มานะครับผม3ตัว แล้วช็อตนี้ยังไงครับกิลเดอร์โอ้โหโอเคยังมีนาคอสอยู่นะครับ ยังเคลียร์ creep ได้นะครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาทุกคนอโพคาลิปมาแล้วนะครับ และชิ้นต่อไปเนี่ยเป็นสมุดเวทนะครับ อันนี้น้องเขามาเคลียร์ล่างก่อนเนาะ ของเริ่มตามมาแล้วนะทุกคน บิฟงี้ลิเลียด้วยนะครับ
行くわよ、おちびちゃん。
แต่สกอร์สูสี เฮ้ยโกเวล่ายังไง แล้วเดินลงล่างหน่อยนะ อันนี้น้องเขาก็จะเน้นอัพไปที่ skill 1นะครับ เป็น skill poke เนาะ
歩くのが少しも大変ではなかったわ。
ดักพุ่มดักพุ่ม พยายามจะยึด L ขวานะครับ มาแอบในพุ่มก่อนนะเผื่อได้ poke 2
これでもキュービリリアマ。
poke แล้วก็แปลงร่างหนีนะทุกคน step ประมาณนี้นะครับ แบบเวลาเราจะตอดใครอะเนาะเราก็ ไม่ต้อง2โดนก็ได้ครับ ขอแค่1โดนแล้วก็ถอยออกมานะ เพราะว่าท่าหนึ่งเนี่ยเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ
素晴らしいわ。
พยายามแบบทำ damage เขาให้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็ มาโซนตรง dark เนาะนี่ครับ flick poke เลยนะครับผมโกเวล่าไม่ได้สวน ได้ป่ามาแล้วนะครับ ตี dark ไหมยังไงครับ ไปตี dark นะครับ เคลียร์กลางก่อนนะ แต่ดูเหมือนว่า โอ้โหวิปโดนคิวกอไล่ดิ นี่นะครับโฟก2ข่วนแค่3ทีนะครับหายไปเลย ครับโอ้โหดู step ครับ เดินเข้าเดินออกอะเนี่ยนักมวยจัดเลยอะ มาดักต่อด้วยนะทุกคน เนี่ยกะกินตับเอลสูเลยหรือเปล่าใช่ไหม เดินมาไหมทางนี้ ไม่มาก็ต้อง warp นะครับเพราะว่าเลือดตัวเองก็โดนเขายิงนัดเดียวก็ร่วงเหมือนกันนะทุกคน คือแบบ เขาเรียกว่าอะไร น้องเขาเข้าจังหวะที่ดีมากๆนะครับ
全部買ってきて。
ไม่เข้ามั่วคือแบบต้องรอโป๊กไม่โป๊ก2ก็โป๊กโดนตัวสำคัญแล้วค่อยเข้าไปข่วนนะครับ combo ลืมบอกไปเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะ combo basic เลยนะทุกคนอยู่ในร่างคนนะครับท่า2ไปแล้วก็ท่า1นะทุกคน แล้วถ้าเราจะเข้าต่อเนี่ยก็แปลงเป็นจิ้งจอกเนาะ เข้าไปท่า2ข่วนท่า1แล้วก็กดตีนะครับ อ้าวลัดมังกรได้อีกนะครับสวยเลยทีนี้2 buff เลยนะครับ ถ้าเมลิเลียก็จะพอรู้นะว่า combo basic เป็นยังไงครับหรือเราจะแกะดูจากในคลิปได้เลยนะครับ
行くわよ、おちびちゃん。
เนี่ยถ้า เป็นการ poke นะครับก็ poke แล้วก็แปลงร่างหนีนะครับเป็นท่าจิ้งจอกเนาะท่านี้ก็จะเป็นท่าปิด job ในการข่วนนะครับ แล้วพอมันเป็นร่างจิ้งจอกเนาะมันจะปล่อยบอลได้นะทุกคนบอลจากท่า2นะครับซึ่งบอลก็แรงเหมือนกันนะครับถ้าชาร์จแล้วไปโดนอีกฝั่งนะ พวก carry อะไรเงี้ยครึ่งหลอดนี่สามารถตัวระเบิดได้เลยนะครับ ของแบบขนาดเนี้ยโหหวานเจี๊ยบเลยนะ เอาจริงแค่ poke แล้วก็ข่วนนี่ก็ตายแล้วนะครับเพราะว่าอีกฝั่งยังไม่มีทอยนะพวก carry กับ mage นะครับ ดูใน minimap นะครับเหมือนว่าจะเป็น fight 3 ต่อ 3นะ โอ้โหแต่ damage เหมือนจะไม่พอนะครับ คิวกอดข้างเลยทีนี้ มาแล้วครับนิเรียต้องมาช่วยเพื่อนนะครับ ต้องมาปิดงานนะไอ้ปลาไหลตัวนี้มันแรงเกิน โอ้ยวิบ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับคือจะตายอยู่แล้ว โอเคอย่างน้อยก็แลกไปนะครับ 2-2 โอ้โหแล้วช็อตนี้ครับผม flick เล่นเลยนะครับ เอลสูก็ไม่คาดคิดนะว่าลิเลียจะเล่นนะทุกคนเนี่ย combo ชุดเดียว อ้าวโหโดนหมิงเชื่อมจิตนะครับยิงพลังใส่ ไม่เป็นไรครับแล้วเกิดมาตรงนี้นะครับ God Slayer ได้ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันครับไฟดาร์ก โหแต่แรงนี้ตึงนะทุกคน คือ พลิกไปพลิกมานะครับไฟสูสีนะครับขึ้นอยู่กับว่า จังหวะใครจะพลาดมากกว่านะครับหรือว่าโดนปิดนั่นเองเนาะ สกอร์20-20นะครับมันนะมันเกมนี้ นะครับ มาดูกันครับคิวกอสอย่าบอกนะว่าจะ จบเลยอ่ะ ยังมีคลิปอยู่นะทุกคน โฟเข้าไปแล้วผมไม่มีใครเอาคิวกอสได้ดิ เฮ้ยยังไง เอาวิบยังอยู่วิบยังอยู่ อ้าวสวนครับช็อตนี้ น่าจะจบเลยนะทุกคน โอ้ย คือเมื่อกี้ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าคิวกอสเนี่ยมันตีค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าคีปไม่มี โอเคครับ พลิกไป พลิกกลับมาจบได้นะครับ อีกฝั่งเขาก็กะจะวัดเลยเนาะ เรียบร้อยครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งเลยนะทุกคน โหแล้วน้องลิเลียเขาแบบเข้าจังหวะที่บางทีผมก็ไม่คาดเหมือนกันนะว่า น้องเขาจะเล่นนะครับนี่ครับก็เป็นลิเลียอันดับหนึ่งนะครับทุกคนก็ เอาเทคนิคต่างๆที่น้องเขาเล่นในเกมนี้ไปปรับใช้ตามได้นะครับ เป็นเมจ เบอร์ต้นๆของ patch เลยนะครับคือมันเล่นได้ทุก patch อะเนาะนี่ครับ156ดาวนะครับได้ MVP ไปนะครับฆ่าไป11ตัวแล้วทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับกับการเดินเกมของลิเลียนาอันดับหนึ่งนะครับสำหรับช่องทางการติดตามของน้องลิเลียคนนี้นะครับน้องเขาก็ฝากเป็น Instagram มาเนาะเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับตามนี้เลยนะทุกคนก็ไปติดตาม Instagram ของน้องเขาได้นะครับหรืออยากรู้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวของลิเลียนะครับก็ลองทักไปคุยกับน้องเขาได้เลยนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมเอาฮีโร่อะไรมาให้ทุกคนรับชมเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
แนะนำของอร่อยตอนเล่นเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรตีนบาร์ของกรีนเน่นะครับ เป็นขนมช็อกโกแลตนะทุกคน มีประโยชน์นะครับ โปรตีน 1ห่อเนี่ยมีตั้ง 8 กรัมเลยนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ผมกินบ่อยมากนะครับวันนี้ อร่อยนะครับ ใครอยากลองนะครับ ผมแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดได้เลยนะครับ